ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ
ผู้สื่อข่าวจังหวัดแม่ฮ่องสอนรายงานว่าบรรยากาศการลงทะเบียนทางรัฐรับสิทธิ์เงินดิจิทัลจุดลงทะเบียนที่ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส.และที่ทำการไปรษณีย์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเปิดลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ บรรยากาศเงียบเหงา บางธนาคารมีประชาชนมาขอคำแนะนำและให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนค่อนข้างน้อย อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย อีกทั้งประชาชนได้รับรู้ผ่านสื่อและสามารถลงทะเบียนผ่านมือถือ ผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จอาจเจอปัญหาบ้างจึงมาขอคำปรึกษาจากธนาคารจุดลงทะเบียน จึงอยากจะแนะนำประชาชนให้ดาวน์โหลดแอปทางรัฐและลองลงทะเบียนด้วยตัวเองก่อน หากไม่สำเร็จก็สามารถมาที่จุดบริการลงทะเบียนของธนาคารได้ นายฐากร ตัณฑสิทธิ์ ประธานคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สภาผู้แทนราษฎร หารือกับกรมบัญชีกลางและสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมาย จากการที่อธิบดีกรมประมงได้ทำหนังสือสอบถามเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำ สามารถทำได้หรือไม่ ซึ่งกรมบัญชีกลางแจ้งว่าแนวทางปฏิบัติ สามารถใช้เงินในส่วนทดลองราชการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ตามความเหมาะสม ส่วน CPF ยืนยันตามเอกสารที่บริษัทได้ดำเนินการทดลองนำเข้าปลาหมอคางดำที่เป็นลูกปลาขนาดเล็กจำนวน 2,000 ตัว ซึ่งเมื่อนำเข้ามาที่ท่าอากาศยานได้ตายไปทั้งหมด 1,400 ตัว เหลือเพียง 600 ตัว นำไปอยู่ที่บ่อพักปูน ปลาหมอคางดำก็ทยอยตายเรื่อยๆ จนเหลือ 50 ตัว นำส่งให้กับกรมประมงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยืนยันว่าพิจารณาตามข้อเท็จจริง ไม่ได้มีอคติกับใคร และจะนำข้อสรุปส่งให้กับทางรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือประธานคณะอนุกรรมาธิการฝ่ายจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ เปิดการฝึกการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคโดยมีกำลังพลในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคและฝีพายเรือพระราชพิธีจำนวน 2,200 นาย พร้อมมอบโอวาทให้กำลังพลว่าขอให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีอันสำคัญและจงทำหน้าที่ให้เต็มที่เพื่อให้การจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสง่างามและสมพระเกียรติและขอให้ดูแลเรื่องอุบัติเหตุให้มีความระมัดระวังมากที่สุด สำหรับรูปแบบการจัดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ใช้เรือพระราชพิธีทั้งสิ้น 52 ลำ ความยาว 1,200 เมตร กว้าง 90 เมตร โดยใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนเรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น 2,200 นายซึ่งการซ้อมขบวนเรือพระราชพิธีเป็นการจัดรูปแบบขบวนตามรูปแบบโบราณราชพิธีทุกประการ รูปขบวนเรือแบ่งออกเป็น 5 ริ้ว 3 สายด้วยกัน
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ